ท่านเกศสุดามั่งมีครับผู้จัดการธกสวังหินครับ คุณอาริรัตน์มีชู และเรียนเชิญท่านประธาน
แหน่งกำนันตำบลบุสูงขอรายงานดำเนินงาน โครงการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ และผู้ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระเทพสมเด็จพระกนิษฐา ธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามพระบรม ราชกุมารี อุปานิอุปาณิกายผู้อำนวยการผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเนื่อง อายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรในกรณีนางสาว นันนาลียงกุล อายุ สี่สิบเก้า ปีบ้านเลขที่ สามสิบสี่ มีนาสามไร่ครึ่ง รับจ้างทั่วไปเช่นปลูกผักเก็บมะเขือ รับจ้างล้างถ้วยล้างจาน ตามงานต่างๆมีรายได้เดือนละ สองพัน บาท หย่าร้างกับสามีมีบุตรอยู่สามคน บุตร อาศัยอยู่กับนางสาวธนพร บุญผ่องบุตรสะใภ้ กระผมขออนุญาตนำเรียนได้ร่วม จำนวน หกพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท ชาวบ้านขุมคำจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งในการก่อสร้าง
กาสผู้พิการและผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพทรงศรีสะเกษนะคะมีความรักความสามัคคีมีโครงการเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันเริ่มมาตั้งแต่ศรีสะเกษนะคะเงินส่วนหนึ่งหลังจากที่จัดงานแล้วนะคะก็จะเหลือประมาณเจ็ดล้านบาทนำมา สร้างบ้านให้ผู้ยาก
พระคุณธรรมนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจะมอบพระพุทธรูปพระบรมฉายาลักษณ์ ป้ายบ้านนะครับถุงบุญและถังเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับอันดับต่อไปนะครับ
อย่างนะ
ทางจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ
อยู่ก่อน
เครื่องนอนครับ
ก้มๆหน่อยข้างหลังก็จะถ่าย
ค่ะขออนุญาตนะคะพร้อมค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นท่านรองผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พร้อมทั้ง กาชาดจังหวัดนะครับได้
ของบ้านกราบลง
มอบนะครับ เสร็จจากนี้แล้วก็จะเป็นการ ปลูกผักสวนครัวนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับซึ่งวันนี้จะประกอบไปด้วย มีผักแพรวหอมแบ่งนะครับ ต้นไม้น้อยนะครับและก็ต้องจะให้ครอบครัวนะครับชาวอำเภอวังหินโดยเฉพาะชาวตำบลบุสูงได้เกิดความอบอุ่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลบุสูงนะครับโดยการนำของท่านกำนันมณฑลบัวใหญ่นะครับเรากำนันกำลังบัวใหญ่นะครับดูแลพี่น้องในชุมชนนะครับโดยเฉพาะข้อเมืองนะครับท่านกำลังลงครัวนะครับท่านกำนันของพวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านต้องมีหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนทุกครัวเรือนนะครับวันนี้